สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ครับผม ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะตอนนี้ครับผมบ้านผมฝนตกครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ยังไม่หยุดตกนะครับ แต่ว่าตกบ่แห้งครับผมเนาะตกลิ้นครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับผมเนาะถึงตอนนี้ครับผมประมาณ5 โมงเช้าหรือว่า 11.00 นครับผมตอนนี้ครับ ฝนยังไม่หยุดตกนะครับ อยู่ที่ตำบลบงเหนือครับอำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะบ้านผมอยู่ครับผมมื้อนี้ครับ <coughs> จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของแม่สารคามครับผม งวดที่แล้วครับแม่ให้มาครับ บน วิ่ง 3 ครับ บนวิ่ง 3 ครับ 6 7 3 เม็ดเดียวครับผมเนาะตัดเล่น 2 ตัวครับ 6 3 แล้วก็ 7 3 นะครับ ผมย้ำบอก FC ทางช่องอยู่ว่าให้ FC ทางช่องตัดเล่นเอาเด้อครับผมเนาะนี่ครับผมเข้าที่ 6336 แล้วก็วิ่ง 3 บนครับ 6336 แล้วก็วิ่ง 3 บนนะครับแล้วก็มี FC ทางช่อง ถามผมมาว่างวดที่แล้วเลขออก 336 ใช่ไหม336 นี่ครับ ถ้าเราวิ่งบน 3 เราจะได้กี่บาท ซึ่งผมกับเมื่อก่อนครับผมเนาะผมเคยวิ่งกับผมเนาะไม่เกี่ยวนะครับ เขาให้แค่ต่อเดียวนะครับ ให้แค่ต่อเดียวครับผมเนาะถ้าเราวิ่ง 3 ใช่ไหม10,000ใช่ไหมเขาก็ให้เราที่ครับผม30,000รวมทุนครับผม30,000รวมทุนครับ ไม่เกี่ยวกับที่ว่า 3 2 ตัวนะครับ แต่ว่ากับบางพื้นที่ก็อาจจะไม่คือกันครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นไลน์มาหาผมว่าพหัสพี่วิ่งทำไมเขาให้ต่อเดียวเองทำไมเขาไม่ให้2ต่ออย่างนี้น่ะใช่ ถ้าเราวิ่งบาทหนึ่งได้3บาทรวมทุนใช่ไหมแต่ว่าเพิ่นวิ่งบาทหนึ่งรวมสมมตินะครับผมสมมุติว่าเพิ่นวิ่งบาทหนึ่งเพิ่นได้แค่3บาทรวมทุนครับผม ได้แค่3บาทรวมทุนใช่ไหมซึ่งผมกะแล้วแต่ครับผมเนาะบางพื้นที่ไม่เหมือนกันครับผมแต่ว่าผมเคยวิ่งไปครับผม ไม่เกี่ยวครับผมเนาะกับ3 2ตัวครับผมก็แล้วแต่นะครับผม ผมกะแนะนำว่าก็ให้ลองถามดอกเบงครับผมเนาะกะประมาณนี้ครับผม <coughs> มาดูของแม่สารคามดีกว่าครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม ของแม่สารคามครับผมแม่สารคาม ถ้าใครจำได้นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ครับผมนี่ครับสองตัวมาตัวครับของแม่สารคามครับแม่นมากครับผม FC ทางช่องครับผมนี่ครับ0กับ2ครับผม2ตัวมาตัวล่างอย่างเดียวครับ ออก 90 7 กับ 9 ออก 79 5 กับ 7 ออก 17 6 กับ 8 ออก 60 2 กับ 4 ออก 42 3 กับ 5 ออก 31 งวดที่แล้วครับ งวดก่อนนะครับ 9 กับ 1 ออก 89 ครับผม งวดที่แล้วครับ 9 กับ 1 ครับ ออก 21 นะครับ ออก 21 ครับ ออก21ครับผม นี่ครับมาที่1ครับ ก็ถือว่าสูตรที่ว่า2ตัวมาตัวครับผมของแม่ สารคามครับผมเนาะนี่ครับผมงวดที่แล้วครับก็ถือว่าเขาดีครับผมเนาะ2ตัวมาตัวครับผมแต่ว่ามือนี้ครับผมแม่สารคามครับผมเนาะเพิ่นส่ง เลขวิ่งตัวเดียวครับผมเนาะเลขวิ่งตัวเดียวล่างอย่างเดียวแล้วก็ สูตร2ตัวมาตัว ล่างอย่างเดียวมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะสูตรนี้ครับผมสูตรที่1เนี่ยเห็นไหม งวดที่แล้วให้6มา งวดที่แล้วให้6มาครับผมเนาะ6ขึ้นบนครับผมเนาะเพิ่นว่าปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผมงวดนี้ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ครับของแม่สารคามนะครับสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับแต่ว่าสูตรตัวนี้ครับผมเนาะ2ตัวมาตัวครับผมยังเดินดีอยู่ก็ลงต่อไปครับผมเนาะ ของแม่สารคามครับผม ของแม่สารคามครับนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ คลิปที่แล้วครับผมคลิปที่แล้วผมลงไปครับของ ผมเองครับผมเนาะแล้วก็ของ แม่สระบุรีครับผมจับใส่กันครับหลัก10ล่างของผม137ครับแม่สระบุรีครับหลัก10ล่างครับ0 2 3ครับผมนี่ครับผม จับได้ที่ 01 03 07 21 23 27 31 33 37นะครับ เพราะว่า เคยจับใจกันแล้วเขามา 2-3 งวดติดต่อกันครับผมเนาะเพราะว่ามี FC ทางช่องคอมเมนต์มาเยอะมากครับผมเนาะว่าจับใส่กัน เข้าบ่อยมากครับผมของผมแล้วก็ของแม่สระบุรีครับผมนี่ครับ เอาหลัก10ล่างของแม่สระบุรีมาจับใส่ กับของคุณพหัส จะได้ที่21งวดที่แล้วก็ได้เข้าที่89ลองดูนะครับ นี่ครับ มาครับผมมาครับมาแคปหน้าจอเอาของ ผมแล้วก็ของแม่สระบุรีแล้วก็ ต่อไปครับผมเนาะจะมาลงแนวทางของแม่สารคามให้ FC ทางช่องนะครับ ของแม่สารคามครับผม งวดที่แล้ว6336ครับ ของแม่สารคาม ดูก่อนสิ ของแม่สารคามเดี๋ยวตอบไลน์แป๊บนึงครับผม ตอบไลน์แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอบไลน์ก่อน ยังมีอยู่ครับทำตามวิธีเดิมเลยครับ นี่ครับผมเนาะเพิ่นมาขอบูชาเบี้ยแก่ครับผมซึ่งเพิ่นสั่งไปหลายเทื่อแล้วครับผมเนาะนี่ครับสั่งไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าอยากได้อีกครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าค้าขายดีครับผมเนาะ ค้าขายดีมากครับผมเพิ่นบอกมากๆมาว่าครับผมเนาะ ของแม่สารคามครับผมของแม่สารคามมาดูของแม่สารคามดีกว่าครับ แม่สารคามครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับผมลงคลิปไปครับงวดที่แล้วครับ นี่ครับ บนเด่นที่3 6 7 3เม็ดเดียว6 3 7 3ครับนี่ครับ นี่ครับผมลงคลิปไปครับผมเนาะ ก็ถือว่าแม่นมากครับผมบนให้มากแค่ชุด3ตัวเม็ดเดียวแต่ว่าเพิ่นบ่ให้6 7นะครับเพราะว่าเด่นที่3ครับผมเนาะวิ่ง3ก็เข้าที่6 3 3 6นะครับ นี่ครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับผมงวดนี้ครับของ แม่สละไม่ใช่แม่สารคามครับผม2ตัวมาตัวครับผมเดินดีมากครับผมเนาะ2ตัวมาตัวเดินดีมากงวดนี้2ตัวมาตัวครับ0กับ2นะครับ0กับ2ครับงวดที่แล้วครับ9กับ1ครับผมเนาะ9กับ1ครับ2ตัวมาตัวครับ งวดที่แล้วครับ9กับ1นะครับ นี่ครับผม งวดที่แล้ว9กับ1งวดนี้ นี่ครับผมลงคลิปไปครับผม9กับ1มาที่1ครับผมเนาะ2ตัวมาตัวครับของแม่สารคามครับผมล่างอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ตอนนี้ ฝน ยังไม่หายตกครับผมตอนนี้ครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ แม่สารคามครับ แม่สารคามครับ แม่สารคาม ล่าง2ตัวมาตัวครับผมล่างอย่างเดียวครับ อย่างเดียว ล่างอย่างเดียว2ตัวมา1ตัวครับผม2ตัวมา1ตัว ก็ถือว่าของแม่สารคาม เข่าบ่อยมากครับผมเนาะของแม่สารคามครับ2ตัวมา1ตัวครับได้0กับ2ครับ เลขออก90ครับได้7กับ9ครับเลขออกครับ7 9ครับ ได้ 5กับ7ครับ เลขออก1 7ครับ ได้6กับ8ครับ เลขออก6 0ครับ ได้2กับ4ครับ เลขออก4 2ครับ ได้3กับ1ครับ ไม่ใช่ได้3กับ5ครับ เลขออก3 1ครับ ต่อมาครับได้9กับ1ครับ เลขออก8 9ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ เลข9กับ1ครับเลขออกครับ2 1ครับนี่ครับ งวดที่แล้วผมลงคลิปให้ FC ทางช่องดูอยู่นะครับผมนี่ครับผม งวดที่แล้วครับ ลงคลิปให้ FC ทางช่องดูนะครับ นี่ครับ9กับ1นะครับงวดที่แล้ว นี่ครับผม ของแม่สารคามครับผมแม่สารคาม2ตัวมาตัวครับมาที่0ครับ มาทั้ง2ตัวครับผมเนาะ มาที่7ครับ มาที่6ครับ มาทั้ง2ตัวครับ มาที่3ครับ มาที่9ครับ มาที่1ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ครับ2ตัวมาตัวของแม่สารคามครับผม งวดนี้ให้มาครับ0กับ2ครับ0กับ2นะครับ0กับ2ครับ นี่ครับผม แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งครับผมเนาะสูตรไม่แม่ว่าครับผมนี่ครับ อีกสูตรหนึ่งให้6ออก60ให้4ออก42ได้3ออก31ได้8ออก89ได้2ออก21งวดนี้ก็ได้2นะครับ นี่ครับ ของแม่สารคามครับผมเนาะให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมสำหรับใครที่รอให้แม่สารคามจับคู่ให้แบบนี้นะครับรอก่อนนะครับรอก่อน แคปหน้าจอครับผมเนาะงวดนี้0กับ2ครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ